Big banana, ooh na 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 na, big banana, ooh na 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 na, big banana, ooh na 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 na, big banana, ooh na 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 na.
นะ
โอเคผมนี่ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมรายการ
ยังไงใครกลาง
Number Cast and Review หรือ
ป่าวะโนแมด
เอ็นบี Channel นะครับผม
โนแมดไม่ไม่ชัวร์เอาป่าไปกลางดีกว่า
โอเค วันนี้เราก็
Moving out.
มากัน
อ่าธนูมา
สองคนนะครับผมมีผมแล้วก็นิวโฟรานะครับผม
I.
มามายิงยิงยิง
In a blink of an arrow.
ก่อนอื่นเออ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 กระตุกกระตุก โอเคก่อนอื่นมาแนะนำฮีโร่กันก่อนเลยดีกว่าฝั่งผมอยู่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 
Moving out.
อ้าวเฮ้ยสเกล ขึ้นบนเนี่ย
เฮ้ยโอเข้ามาแป๊บ
หวานให้เห รอ
Blink of an arrow.
ไงครับ
เฮ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
หวานให้ผมเปล่า
ฝั่งผมอยู่ฝั่งลีเจนผมจะมี Master of Arms มีจิมินายมีโนแมสมีสกายเกิลแล้วก็มีนิวโฟร์ด้าฝั่งเฮลบอลจะมีฟินเบฟวูดมีมังกี้คิงมี
โอเค
สองอันตันตุ๋ยเลย
ฟอร์ซิเคนอาเชอร์มีดังเคมาสเตอร์แล้วก็มีเกอ ร์เนสนะครับผมทำไมฮีโร่ของฝั่งผมมันถึกกันทั้งนั้นเลยวะ
In a blink of an arrow. Sounds like a plan.
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเค ครับผม
In a blink of an arrow.
วันนี้จะมา เล่นฮีโร่ตัวนี้
That ability is still on cooldown.
Master of the Arm นะครับผมนี่เลย
That ability is still on cooldown.
เทพไม่เทพต้องดูที่ลีลาการปักหวานนะแม่
Sounds like a plan.
เนี่ยโอ้โหซึ้งเลย
มันเอานกมา
I.
ดูปืน
ไปเจอไอ้ เฮียแม่งปากมองไม่เห็นรูนกูซึ้ง
Moving out. Sounds like a plan.
ไปเกมนี้เอาอิมนะเกมนี้เอาอิมนะ
In a blink of an arrow.
อ้าวมาสเตอร์อัพอะไรก่อนวะเนี่ย
Sounds like a plan.
ไม่ได้อัพตันเหรอ
ยังไม่ได้อัพ skill เลยชิบหาย
No point standing around.
อ้าวเลย กูเห็นเขียวๆอันนึง
In a blink of an arrow.
เห็นไหมเนี่ยเรยาวๆเนี่ยยิงยิงยิง
ตันไปก่อนเลย
ยิง
No point standing around.
ไม่เอาฟินมาเลย
In a blink of an arrow.
ผมเลี้ยงนะ ผมน็อตยิงอยาก ให้มันเกิด
No point standing around.
ใส่ก่อนได้เปรียบเว้ย
Moving out. Road Embos.
กูเจออาเชอร์อีกเกมที่แล้วเปล่าวะ
Get ready to scream your last words.
ไออาเชอร์นุกูรู้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
I got arrows for days.
รู้เลย มีชัวร์
งั้นเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I love hunting a moving target.
ตันก่อนเลยปะล่ะ
ใส่ก่อนได้ เปรียบเด
You're not going anywhere.
เอาละเว้ยยัง
Ready to scream your last words.
ไงช็อตนี้ยังไงช็อตนี้ทีนึง
ไม่ทันไม่ทันพอ
Road Embo.
มึงรับคอแทนก็ได้มาโคโนสมา
Calibrating bow to wind velocity. I love hunting a moving target.
โหรัดคลิปไม่ได้เลยกูไล่อะไรกูเนี่ย
I got arrows for days.
เอาเอาเอา
No point standing around.
เอาคนน็อตเปล่ามามามาที่มีคนน็อตเลยมา
Moving out.
ผมมีรีมานานแล้ว
ให้มันโดดมาดิรอตีมันโดดมาดิ
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงโดดมาดิมึงโดดมาดิไอ้สัตว์มึงโดดมาโดดมาเร็ว
Moving out.
ดูดอะไรวะ
Get ready to scream your last words.
ลัดช็อตดีๆมาแล้วลงแล้ว
เป็นไงไอ้โดดยิ่งกว่าฝีมือ
Sounds like a plan. I got arrows for days.
มันลึกไปใจเย็นนี่กูรู้ว่ามึงหิว
I. Moving out. I. I love hunting a moving target. Moving out.
ล่าง ล่าง
รู
I got
ล่าง
ล่างโอเคโอเค
arrows for days. Sounds like a plan.
ตัดให้ด้วยแล้วกัน
ไม่ตัดจะฆ่า จะฆ่า
Calibrating bow to wind velocity.
จะฆ่า
You're not going anywhere.
ตึง เฮ้ยเพื่อน
ว่าตายอ่ะ
Get ready to scream your last
มันใช่ปะตาย
ไม่ตาย
words. No point standing around.
มามาตามมาเพื่อนตามมาตามมา
I got arrows.
ให้มันพุ่งให้มันพุ่ง
You're not going anywhere.
ฟิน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 
โอ้โหมึง
โอ้โหไม่โดน
ว้าวอ่ะ
นิดเดียว
I.
อย่าอ้างว่าลอง skill นะ
Moving out.
ไม่ได้ลองมันไม่โดน
Calibrating bow to wind velocity.
เออกูลองมาแล้ว skill อะ <laughs>
In a blink of an arrow. I got arrows for days.
ขาดอีกร้อยเดียวได้
I love hunting a moving target.
ขวดแล้ว
Moving out.
ไอสัตว์เอ้ยมันมันจะหลุดตลอดเลยวะ
Road bows in a blink of an arrow.
ขอรีมานา ผมมีออร่าฮิวแล้วเนี่ย
I love hunting a moving target.
บวกสองเนี่ย
อืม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 แป๊บหนึ่ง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 มันจะหลุดวะ
I.
รีตัวเองก่อน
Point standing around. I got arrows for days.
จะหลุดวะโอเคได้แล้ว
ห้าสิบ
I. No point standing around. Road bows. Moving out.
เอ้ยยืนยิงกันเลยวะ
เฮ้ย
I got You're not going anywhere.
พิษพิษพิษไม่ได้ดูนกโทษ
ขนาด นั้นเลยเหรอ
I love hunting a moving target.
ฟินหายนะ
มาแล้วฟิน
There's not a target I cannot hit. In a blink of an arrow.
เติมไม่เต็มเนี่ย ลงทุนซื้อนก
No point standing around.
ให้เลยอ่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมยังไงก็ต้องขอออกเข้าใหม่สักครู่นะครับ
ไม่เติมเหรอวะ
ไหนอะไหนอะอ่าโอเคค้างเลยเยส ไม่โหลดให้จริงเหรอวะ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเค มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
Let's get this show on the road.
อ่า เอ่อ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
Plan.
เฮ้ย เดินไปไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห
เป็นไรวะหลุด เหรอ
No point standing around.
ฟาซักฟาซักเคน
In a blink of an arrow.
โอเค มาแล้ว
I got arrows for days. No point standing around.
ฟาซักเคนหนีมากลางเลยเว้ย
Sounds like a plan.
ล่างก็ไม่มีสักตัวเลยเว้ย พูดเลย
I.
ศัตรู หายไป
Moving out.
เจอคนน้อยจะเอาเลยนะ มีรีมานาเวลสอง เนี่ย
Calibrating bow to wind velocity. I. No point standing around.
ขอตวงขอตวงเออ
I. I love hunting a moving target.
ต้องอย่างนี้ เอาละ
Sounds like a plan.
ยังไงล่ะตันแม่งเลย
I got arrows for days.
ไม่ถึงระยะสตันตัวนี้มันฉะมันสั้นมากเลย
ตันแล้ว
I.
หนึ่งแล้วสองไปดิ skill อ่ะ
I.
อัพไปแล้วสองอ่ะ
อ้าว
อัพสองไป
No point standing around. Get ready to scream your last words. In a blink of an arrow. Rodembo.
เป็นปืนฟ้า
Moving out.
งั้นกดโคนอนไม่ได้หรอก
In a blink of an arrow. I love hunting a moving target.
ไม่ต้องหวังคิวหรอกหวังกดมันอย่างเดียว
ธนูเว้ยไม่ใช่ปืน
Sounds like a plan. Rodembos. You're not going anywhere. In a blink of an arrow.
พอพอถอยไปดิ
อ้า
เก็บเลยอย่าไปยิงมันดิ
ยายายา
Moving out.
เอาเลยหมากูติดแว้นแล้วเว้ย
In a blink of an arrow.
แหวนหมด
ตูมยังไงช็อตนี้อดแดก
No point standing around.
แหม่ ขาดไปเยอะ
In a blink of an arrow.
เฮ้ยปล่อยเลย
I. I got arrows for days. Sounds like a plan.
ไปดังเค้นมาเว้ย
Ready to scream your
กลางหายนะกลางหายนะ
ตันเลย
last words.
ตันโชว์มันหน่อยว่ามาฝั่งนี้ไม่หมู
มันมาฝั่งนี้ไม่หมูเว้ย
I. Get ready to scream your last words.
ตันเลยตันเลย
Calibrating bow
ตอนนึงดิมันกระตุกอยู่
เยี่ยม
velocity. I got arrows for days. You're not going anywhere.
อย่ายิงมันดิ
Calibrating bow to wind
อย่าไปยิงมันดิ
เอ้ยไปป้อมมันยิงกูวะ
velocity.
ก็ไปยิงมัน ไง
No point standing around.
เกี่ยวด้วยเหรอวะ
กดคลิกดิเกียวเกียวอย่าไปคลิกที่ตัวใส่
Sounds like a plan.
skill อย่างเดียวป้อมไม่ยิง
No point standing around.
ใส่ skill อย่างเดียว ป้อมไม่ยิงครับอัด
Get ready to scream your last words.
skill ลงตัวแต่ว่าอย่าไปคลิกยิงอย่าไปคลิกยิง
I got arrows for days.
Sounds like a plan.
มาอีกแล้วมา
No point standing around.
ตันมันก่อน
Sounds like a you're not going.
อือหือยิ่งกว่าแม่น
โอ้โห
Lambo. I.
ถอยถอยถอยเดี๋ยวมันเตะเข้าบ้านเข้าบ้าน
Moving out.
ดูมันไปดูมั้ยยังวะ
เฮ้ยจะจะไปจะไปดูรูนป่ะเอาดิไปดิ
ก็มาดิก็มาเนี่ยก็มาเฝ้าอยู่
Moving out.
กูจะให้มึงเอาขวดไปเติมให้กูกูไม่อยากไป
In a blink of an arrow.
อ๋ออ๋อ
เอาเอา
เออสุดยอดแย่งรูน
เอาขึ้นมา
In a blink of an arrow.
โอ้ตาย
เฮืออย่าตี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 
มันมาบนกันหมด เลย
I got arrows for days.
โอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วย
In a blink of an arrow. Get ready to scream your last words. I got arrows for days. Sounds like a plan. I love hunting a moving target.
ที่หลังก็สตันก่อนแล้วค่อย skill สองนี่
I.
ไอ้สตาร์ทมันมันสั้นไงบอกแล้วว่ามันสั้นอัพสามแล้วเนี่ย
อ๋อ
In a blink of an arrow. Get ready to scream your last
อัพสามถึงแค่เนี้ย ถึงแค่เนี้ย
มามามามันมาแล้วเว้ย
words.
เอาเลยเว้ย
Calibrating bow velocity.
อย่าไปยิงมันนะใส่ skill แล้วอัดถอย มา
Sounds like a plan. Moving out.
นั่นไงไม่ให้ยิงมัน
โอ้ยเอาเอาฟาสเคน
Moving target.
ฟาสเคนเอาฟาสเคนมันกากมันกากเออ
No point standing around.
ยิงกี่วันเนี่ยกว่าจะแม่งจะตาย
เฮ้ยว้าไปตุ๋ยบนมาว้าไปตุ๋
Blink of an arrow.
ฟิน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 
ยบนมาไปตุ๋ยบนมา
มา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 
ฟินฟินฟิน
ไปตุ๋ยบน
ไหนกูลงไหนวะเนี่ย
Moving out.
สวยงามครับ
โอ้ย
Calibrating, you're not going anywhere. Velocity. Get ready to scream your last words.
เอาไอ้เหี้ยหมากำลังจะพุ่งเลย
เป็นลมแดดเหรอวะ
Hunting moving target.
โค นอสอะไอ้เหี้ยโคนอสก็กากเอาไว้มึงดูไว้ไม่จับ
No point standing around.
มาดิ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 ออก
I. Calibrating bow to wind
มันยังอยู่เหรอวะมันน่าจะกลับไปแล้ว
อยู่อยู่อยู่มันตก
มันไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันยังมาตีคลิปอยู่เลย
Sounds like a plan.
งั้นเราก็ต้องดักตี
เจอปะทะอะไรไง
โอ้ไม่ใช่แล้วล่ะ
Sounds like a plan. In a blink of an arrow. I.
ดังเคนนะหาย
Sounds like a plan.
In a blink of an arrow.
ซื้อที่นู้นเอาก็ได้
I.
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงช็อตนี้ top five อยู่ในมือเพื่อน top five อยู่ในมือแล้วเพื่อน
Love hunting a moving target.
ทีนึง เออ ulti ว่าวยืนขึ้นเลย
No point standing around. Calibrating bow. You're not going anywhere. Panzer armor activated. Sounds like a plan.
เชื่อมันไม่ขึ้นตรงนี้วะ
In a blink of an arrow.
กลับเลยเยอะ
I. In a blink of an arrow. I. That ability is still on cooldown.
โชค กลัวได้นะเฮีย
สุดยอดนะเป็นไงเล่า
เฮ้ย top five top five เอือ
ไอ้โชค double kill
<laughs>
ไอ้สัตว์ไม่หมูนะครับ หมาว่ะ
The weapon you yourself create is the weapon you can trust.
ไปต้องมาทีหลัง
กูนึกว่าแม่งเอาโคนอสมาดักทางกู
No point standing around.
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
แม่งอยากเล่น
เปิดเลย
บุ้มโดนไปแล้วพับเรียบร้อย
You're not going anywhere. I got arrows for
ชิบหาย
ชอบมันหนีมันหนีเชื่อกู
days.
ดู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 ไม่หนี
ดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โดดโดดแล้วกลับมาตีต่อ
Moving out. Your
สุดยอดว่ะโคนอตโคนอตเกมนี้กู ก็นับถือ
Calibrating bow to wind velocity.
เลย
I love hunting a moving target.
ว่าสิบห้านาทีอ่ะกูให้แค่นั้นแหละ
Sounds like a plan.
โอ้มีคนเป็นเว้ยมีคนเป็นเว้ยมีคนเป็นเว้ย
Velocity.
ฟินฟินฟินเป็นอยู่ฟินกำลังเค้น
No point standing around. That ability is still on cooldown. That ability is still on cooldown. Sounds like a plan.
เดี๋ยววับตุ๋ยเดี๋ยววับตุ๋ยวับตุ๋ย
There's not a target I cannot hit. No point
มึงดูหมากูแทงป้อมอ่ะสุดยอดอ่ะ
In a blink of an arrow.
ใครอยู่กับกูมั้งเนี่ย
I love hunting a moving target.
อันมัน
Sounds You're not going anywhere. Get ready to scream your last words.
พอพอ พอ เออแค่นั้นแหละ
I love hunting a moving target.
คนน้อยมาแล้ว
กูให้สักสิบตัวโคโนนะกูพูดเลย
กูให้สักสิบน็อตเถอะ
Calibrating bow to wind velocity.
จะรอดแต่กูเว้ย
I got arrows for days.
เฮีย
Throw them bows.
เอ้ยไม่มีเลนจะอยู่กันหรอวะมาอืออกัน
ไปดันมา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 เลยมาเลย
Get ready to scream your last words.
เฮ้ยใคร เจอจุดพลุ เย็นไหมเพื่อน
You're not going anywhere.
เย็นไว้เย็นไว้
Hunting a moving target.
เอ้ยถอยมาก่อนก็ได้เพื่อน
Moving out. That ability is still on cooldown. I got arrows for days.
เอาแล้วเว้ยเริ่มออกันแล้วเว้ยเฮ้ยเริ่มเป็นสเต็ปแล้วเว้ย
เฮ้ยเลยติดป้อมติดป้อมให้หมาดันไปอ่ะ
I.
หมาดันไปเรื่อยซื้อวาร์ปติดไว้ก่อนครับ
Apex of any hunter's arsenal.
ได้ได้ได้
หมาอย่าดีแต่เห่ากัดด้วยนะ
ดันไปเรื่อยๆก่อน น่าน่าจะได้ทักป้อม
Sounds like
โอ
in a blink of an arrow.
วางคนน้อยครอบอย่างเดียวแล้วกัน
I.
บอกแล้วกูขอสักสิบน็อต
Throw them bows.
ขอสักสิบ
ล่างไปสอง
Sounds like a plan.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เกี่ยกูว้าวกันให้เห็นเห็นไปเลย
I love hunting a moving target.
โอ้โห ทันกูที่ไหน สัตว์
No point standing around. Sounds like a plan.
เฮ้ยอ่ะไหนอะ
That ability is still on cooldown. Watch your no point standing around.
วางน้ำเขียวไปก่อนเลยเฮลยูบอยด้วย
I get ready to scream your last words.
ยัน กลางไว้เดี๋ยวกูไปบนต่อ
Throw down.
ไปโยกบนคนหนึ่งสเกลอะไรอ่ะเอ้า
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาเอากูแล้วเว้ยเอากูแล้ว
กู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 
Point standing around.
กูไปเองกูไปเองกูไปเอง
That ability is still on cooldown.
สเกล ทำไรวะ
เอากูหิวไง
อย่าอย่าอย่าเข้าป้อมอย่าเข้าป้อม อย่าเข้าป้อมไปเอง
Sounds like a plan.
มันมีวาดอะ
ยันไว้ยันไว้
That ability is still on cooldown. There's not a
เอาแล้วเว้ยเริ่มมากันแล้วเว้ย
เอ๋ แล้ว
cannot hit. I watch your eyes. I love hunting a moving target.
Mothership.
อะไรของมันวะ
เอาถอยก่อน
อะไรของมันวะ
Moving out. Get ready to scream your last words.
อุ้ยฟิน
I
อุ้ย
I love hunting a moving target.
พอพอพอ
That ability is still on cooldown. In a blink of an arrow. Watch your moving out.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Eyes calibrating bow to wind velocity.
เนี่ยบนบนดันไป เรื่อยเลยเนี่ย
I got arrows for days.
โอ้โหเจ็บ
อุ้ย
Sounds like a plan.
ไงเล่า
I
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไงเฮ้ย
เกาสู้แม่
Throw them bows. That ability is still on cooldown.
กูไม่อยู่แล้วกลับแล้ว
Moving out.
นี่นี่นี่ กลับบ้านเปล่า
ครับ คิดถึงบ้าน
In a blink of an arrow.
กลับวะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้ยสามป้อมนี่ผลงานกูนั่นเลยนะ
เฉยๆว่ะ
I.
เฉยๆ
No point standing around.
One of your structures is under attack.
Hunting a moving target.
เฮ้ยเป็นไงไอลิไอหมามึงพูดผิด เกินสิบห้านาที
Get ready to scream your last words.
เว้ย เป็นไง
เอานะ
Calibrating.
ยังสู้ยังสู้ยังสู้แต่ยังรักเว้ย
รักเว้ย ไอ้เปล่าเปล่าหรอกกดยอมแพ้ไม่เป็น
That ability is on cooldown.
Sounds like a plan.
ไอ้เหี้ย
Get ready to scream your last words.
ให้โหวตอะไรวะ อะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยเขาพูดยังไงวะเฮ้ยมึงกดดิมึงกด
I got arrows for days.
ดิ
Go Dumbo. I... In a blink of an arrow. That ability is still on cooldown. That ability is still on cooldown.
มันดันนี่ไงเดี๋ยวนี้
That ability is still on cooldown. I. That ability is still on
กูแยกกันนิวโพล่าไม่ได้กูมีคนเลี้ยง
โอ้แม่เจ้าสามตัว
I.
เฮ้ยวับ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 ไปวับไปวับไปเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห
In a blink of an arrow.
ว้าไปไหนอ่ะ
นั่นไงบนไงโอ้โห
ปันนี่ป่าตะเก้นอ่ะ
เดี๋ยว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 
นี่ลงนี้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 
เอาเอาเอาป้อมก่อนป้อมก่อนชัวร์ๆเนี่ย
Sounds like a plan. Watch your
โอ้ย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 
In a blink of an arrow.
ปัดมันเลยเนี่ยไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยลงมาแล้วเว้ย ลงมาแล้วลงลงมาแล้วลงมาแล้ว
No point standing around.
เอาปอปอปอใส่มาใส่มาดิ เอา
That
ไม่ถอยกูหิว
เอา
cooldown.
เยอะเยอะเยอะ เยอะ
Calibrating bow to wind velocity.
เยอะแล้วไงกูตายแล้วกัน
Sounds like a plan.
อย่างเงี้ยรู้แน่เยอะ
No point standing around.
ยังไงยังไง
That ability is still on cooldown.
เยอะแล้วไงกูตา
เห็นเปล่าแวบๆน่ะ
กูตายแล้วกัน
Sounds like that ability is still on cooldown. That ability is still on cooldown.
กูวิ่ง ล่าเลย
Going anywhere.
โอ้ยนอตนอต
ขนาดนั้นเลยเหรอวะน็อต
นี่ล่ะโอ้
No point standing around.
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
หัวทิ่ม เป็นผุยผง
In a blink of an arrow.
โชคดีที่ผายไอ้เหี้ยไม่เจอไม่เจออยู่ทีมเรานะ
Ability is still on cooldown.
เขาสั่งอย่างเงี้ย
That ability is still on.
แข็งใจไว้เพื่อนแข็งใจไว้
You're not going anywhere. That ability is still on cooldown. No point standing. Hands up.
เฮ้ยไม่เอาไม่ตาย
That ability is still on cooldown.
ใจเย็นหน่อยได้เปล่าวะ
Moving out. I.
เอาป้อมดิเพื่อน รออะไรอ่ะ
Ready to scream your last words. Watch your eye. Calibrating bow to wind velocity.
ขนาดนั้นเลยเหรอวะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
I love hunting them. You're not going anywhere.
เฮ้ยอะไรวะ
ตีกู เฮ้ยไปไล่กู
Get ready to
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย เอาแล้วเอาแล้ว
calibrating bow to wind velocity.
ไอสัตว์ยังไม่ได้กูอีกเหรอวะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
Sounds like a plan.
Hey!
I love
The Legion has destroyed a Hellborn Tower! Winner!
โอเคครับผมจบไปนะครับนาทีที่
Legion wins!
สิบเก้านะครับผมสกอร์ยี่สิบ สองต่อสิบเอ็ดนะครับผมโอเคบ๊ายบายโอเคครับผมขอเวลาสักนิดนึงนะครับผมก็สำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด
In a blink of an arrow.
subscribe หรือติดตามตรงนี้เลยนะครับผมคลิกเข้าไปเลยหรือถ้าใครชอบมากกรุณากดแชร์ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง หรือถ้าใครแบบว่าเอ้ยเพลินอะไรอย่างนี้อย่าเก็บความสนุกไว้คนเดียวนะครับผมก็พิมพ์ด่าๆเจ้าของคลิปไปเลย นี่เลยนะครับผม นี่เลยปึ๊บแล้วก็กดแชร์ไปเลยอย่าไปรอแล้วก็ส่วนคนที่ สนใจว่าเอ้ยพี่เมื่อไหร่คลิปจะลงอีกก็มี Fan Page ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับผมสนใจอะไรก็สอบถามกันได้นะครับผม ก็คลิกเข้าไปเลยก็จะไปออกหน้า Fan Page ของเรานะครับผมมีทุกคลิปนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบาย